จะแตกก็ไม่กล้าแตกครับฮอลเวิร์ดีครับตรงนี้บอกโอ้โหทำอะไรกันครับเนี่ยดารอนคิวครับได้มาได้
เออ
เอ็ม โฟร์ แล้วด้วยแล้วจะขึ้นมาแล้วฮอลเวิร์ดีครับเก็บซามิดานเพชรเดลจากเกมไป
ใช่ฮะ ตรงนี้กระโดดเช็คกันก่อนแล้วตรงนี้สามกระโดดซ้ำไปที และตรงนี้กระโดดยิง
อุ้ยแล้วเกือบโดนตรงนี้ยิงยับไปอีกแล้วมาโอ้โหแต่ว่าทางด้านโอดิกไม่ได้ถือปืนเมื่อสักครู่นี้เรากระโดดขึ้นมายิงมาเรียบร้อยเลย
เฮ้ย โอ้โหเลยออนคิวฮะโคตรโหดกระโดดยิงตรงนี้ส่งทางด้านของยูนิคอร์นออกไปนะครับ
โอ้ ใช่ฮะ
แรกของเกมค่ะ มัตซินาบอน
จะพาไปแดนฮะมาซินาบอลนะคุณผู้ชมครับ เอส สิบสอง เค ครับมาแล้วฮะเดินไดอีสปอร์ต เดินไดอีสปอร์ตหรือเปล่าไม่รู้เปิดประตูมาชั้นบนเนี่ยเป็นหน้าของเมจิกชั้นล่างยูนิคอร์นฟีนิกซ์ดานังครับ ไหลมาแบบนี้โอ้โหแล้วยูแล้วอูซี่เนี่ยมันรออยู่แล้วนะครับ
โอ้โฮ โอ้โฮ
เปมาตอนนี้ยังขาดนั้นหนึ่งแล้วลากสายมาฮองวูดิตครับแต่นี่ครับแหมตอนนั้นของเพชรเด่นล่วงไปมาซินาบอลเกตหน้าของฮองวูดิตครับล่วงไปเหมือนกันแล้วเรียบร้อยครับยอนคิวเกตหน้าของชูมาลากยาวๆมาเหมือนกันลีออนคิวดับเบิลน็อกมาหน้าของลองเคอีกหนึ่ง
โอ้โฮ แล้วตอนนี้เท่ากับว่าทางของเมจิกเหลืออยู่ สาม คนดูดีนะ แต่ว่าวงเนี่ยเฟสแรกเพิ่งระบุนะคะ ไปซ้ายมือสุดกลางวงคือ เอ็ม ไอ ที เอช แล้วตรงนี้มัสซินาบอลนะไปปิดงานทางของชูออกจากเกมไป แล้วเอามาเจออยู่ด้านหลังประตูแบบนี้บอกจ๊ะเอ๋ เรียบร้อยอะปิดงานชินวีคนสุดท้ายเท่ากับว่ายูนิคอร์นฟีนิกซ์ดานังจบ สิบหก
ดิปัญหาเกิดชินวีมาตัดลีออนคิวเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เกมรีหรือเปล่าโอ้โหลงมาไฟขนาดนี้
โอ้เกินไปอ่ะ คือโอ้โหแล้วตรงนี้ปุ๊บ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 ไม่พัก เอส เค เอส เอส เค เอส บอกโนตะโกะว่าไล่ยิงกันไปก่อนแล้วมันซิบอลไปตัดทางของชูมาได้แล้วชินวีไปได้เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งคนทางโมดิกไปแล้วค่ะ
อุ้ย
แล้วชินวีตามในส่วนของเพชรเดชออกจากเกมไปแวบเดียวเท่านั้นแหละตอนนี้เหลืออยู่สองคนแล้วโดนน็อกอีกหนึ่งคนเรียบร้อยมาซินบอลเก็บไปให้กับ บี อาร์ ยู ได้ในส่วนของฮองวูดิกไหลตายไป
เอาละฮะเกมที่แล้วออกแบบไม่มีแต้มเกมนี้จะออกไปเพียงแค่แต้มเดียวหรือเปล่าเลยครับผมสำหรับทางด้านของ UNP ครับยูนิคอร์นฟีนิกซ์ดานังครับเขาไปโกอะไรมาฮะไทยเวียดนามไฟฮะ แต่ละ
เขาไม่เคยย้ายนะ
เออแต่ละที่ฮะอ่ะเรียบร้อยครับลากยาวมาแบบนี้แล้วผมอืมขาดนั้นเดียวขาดนั้นเดียวปั๊มไม่เรียบร้อยออกไปแค่แต้มเดียวพอยูนิคอร์นฟีนิกซ์ดานังจบสิบหกปิดงานจากมัสซีดาบอน
อุ้ย โอ้
โอ้มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างหากนะครับแยกออกมาครับแล้วชินวีแต่หน้าของลีออนคิวล่วงไป
อ้าวตรงนี้ฮะปั๊มอีกทีนึงค่ะเท่ากับว่าปิดไปเลยแต่ว่าตรงนี้เพชรเด็ดไปได้ของลองเคมาเหมือนกันขณะที่มัสซินบอลไปได้ชูมาค่ะลองเคมาแล้วแล้วมุมนี้ยังไงมัสซินบอลถอยขึ้นมาข้างบนก่อนนะคะตัดไปสองถือว่าจำนวนได้เปรียบกว่าแล้วลูกซองมาจังหวะนี้ชินวีเจ็บหนักเลยอยู่ยี่สิบห้าแล้วเข้ามาเป็นทางของวีไฮยูว่าเป็นทางของชินวีมาเท่ากับว่าเหลือคนสุดท้าย
ห้าสองฮะแบบนี้ห้าสองแน่นอนนะอ่ะแล้วดึงขึ้นมาครับเอาครับทิ้งยาให้แต่ว่าไม่ได้เก็บเฮ้ยชูบอกว่าวิ่งก่อนดีกว่ามุมไม่ค่อยปลอดภัยฮะเก็บยามาแล้วยังไงฮะ
เฮ้ย ยา อย่างนี้ไม่แน่แล้วนะอย่างนี้เนี่ยเขาเหลืออยู่สองนะคะลองเคน็อกอยู่ชูชูบอกชูปืนรอเลยนะคะฮองวูดิกฮองวูดิกตรงนี้ยิงใส่เหลือแปดเหลือแปดเท่านั้นแล้วมัดซินามอนโอ้โหน้ำยกให้คนนี้จริงๆนะ
อ่ะ
ค่ะ
เอาวูดิครับเอาแล้วดิเฮ้ยคู่เดิม
เฮ้ย
เมจิกกับยูนิคอร์นฟีนิกซ์ดานั่งเอาอุ้ยเข้าหัวเรียบร้อยเกี่ยวคอเสื้อล่วงมาเอายอมเปล่าฮะชื่อขึ้นนะเช็คชื่อไปแล้วด้วยครับฮองวูดิ
เฮ้ย อุ้ย
ฮองวูดิสยังไงครับแล้วลีออนคิวบอกว่าไม่แลกดีกว่าครับอัตราเสี่ยงสูงครับ
โอ๊ย ๆๆ โอ้ คือถ้าเมื่อกี้แบบว่าซ้ำช้าไปนิดหนึ่งเนี่ย กลับมาแน่นอนนะ Leon Q นะคะ แต่ว่า Hongwudik เองพอเห็นว่าเป็นชื่อนี้ปุ๊บเนี่ย เมจิอย่างงั้นเหรอ ไม่ปล่อยแน่นอน
โอ้ย
เพราะว่าแค้นนี้ต้องชำระ
ไล่ด้วยครับพี่น้ำครับยาไม่ได้ปั๊มของไม่ได้เก็บนะเมื่อกี้นี้ฮะฮองวูดิส
เฮ้ย เอาจริงดิ พอรู้ว่าเป็นเมจิคือเอาเลยเหรอ?
โอ้โห เรียบร้อยครับทิวทีครับซันของเบลมอดไปปูชิวซันของเดซอยมาจังหวะนี้ลองเคลองปั๊มหน้าไปทีนึงตรงนี้ เอส หกแปดหกโอ้โหหลังก้อนหินหลังก้อนหินตรงนี้มาจะไปใส่เรียบร้อยครับแม่ชูตอนนั้นของลีออนคิวลงมาเหมือนกันอ่าครับสโมกเกิดไฟต่อเลยครับนับสถิติต่อเนื่องได้หรือเปล่ามาชินบีซันของลีออนคิวเคไปเพชรเด็ดสเปรย์เรียบน้อยหนึ่งได้หลังหินหลังก้อนหินมาไม่มีระเบิดไม่มีป่าไปหนึ่งป่าไปหนึ่งเรียบร้อยปิดงานจากบีไฮยูปิดชูไปครับผมยูนิคอร์นฟีนิกซ์นังจบสิบหกครับได้ไปสองแต่ว่าเสียสี่ฮะ
โอ้โฮ เฮ้ย โอ้โฮ เอาดิ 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 ลากยาวคะจังหวะนี้ แหม ขับรถตามใครไม่ขับนะคะ มา Fast and Furious อะไรแถวนี้ คือตอนแรกนะ
ใช่ฮะและยังไงครับบีไฮยูนี้เปิดน็อกแดดบูไปครับเอาละสิเมจิกชาร์เปอร์และ
อื้อฮือ อุ๊ย
UNP บีไฮยูน็อกสองไปเลยครับเดินเข้ามาซ้ำแดดบูกับชีวีออกไป
โอ้โฮ เอาล่ะสิ พร้อมที่จะโยนแสงขึ้นไป เปิดก่อนยังไง อื้อฮือ อัดเนตขึ้นไปเลยอะ
นี่ฮะยังเชิงเชิงกันอยู่ครับชูตรงนี้เติมเป็นแฟตอีกหนึ่งลูก ดักรอแล้วเดินไหลเลยไหมอันแน่ยังเชิงเชิงอยู่
อืม โอ้ ยังรอ ๆ ครับ ยังไม่กล้าดันขึ้นไปเต็มที่ครับ แต่ลูกซองนี้ก็น่ากลัวเหลือเกินนะ ซองแฝดครับ
เนี่ย
โอ
อุ้ยแล้วเรียบร้อยเลยเป็นระเบิดของมาซินาบอลตรงนี้เซตมาช่วยกันแล้วเปิดน็อกไปบีไฮยูลงมาซ้ำปิดงานไปครับ
๊ย โอ้โฮ เซตมาไกลสวยจริง ๆ ครับ ลงแหล่งพอดีอะ เพื่อนรอดชีวีไป เหลือคนเดียว ฮังวดิช อืม
ตรงนี้ฮังวาริก็ยังเนียนๆอยู่นะครับเฮ้ยแล้วเหมือนจะเห็นแวบๆแล้วบีไฮยูส่องมาเห็นเข่าซ้ายเข่าซ้ายยิงก็เคาะไปหายไปก่อนครึ่งหลอดไหลเข้าไปด้านล่างก็เรียบร้อยเป็นเพชรเดชนะส่งออกไปเช่นเดียวกันครับ
หา
Magic Esport ตรงนี้เก็บมาสี่ kill ยูนิคอร์นฟินิกซ์ดานังจบอันดับที่สิบหก